สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำพระท่ากระดานแห่งกรุวัดต้นลำไยนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นเป็นพระที่ทรงคุณค่านะครับ ทั้งมวลสารนะครับ เนื่องจากพระชุดนี้ใช้มวลสารเก่าจากกุถ้ำลั่นทมที่เป็นมวลสารตกค้างมาตั้งแต่ยุคสมัยอู่ทอง ยุคสมัยที่พระฤาษีตาไฟท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกพระท่ากระดานกู่เก่าไว้นะครับ แล้วก็ได้เหลือตกค้างเป็นชุดของตะกั่วนมนะครับ เป็นชุดของตะกั่วนมที่ ยังคงค้างอยู่ที่ถ้ำแห่งนั้นนะครับ และการเวลาต่อมาพระครูกาญจนกิติสารนะครับอ่าหรืออดีตเจ้าวาดวัดต้นลำไยนั้นท่านได้คิดที่จะสร้างพระท่ากระดานโดยนำตะกั่วเก่าจากถ้ำลั่นทมนั่นแหละมาสร้างเป็นพระนะครับนะ แล้วก็มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยเกจิคณาจารย์ที่ที่มีชื่อเสียงแห่งยุคนะครับ ก็คืออ่าอาทิเช่นพระธรรมคุณาภรณ์นะครับ อดีตเจ้าอาวาส อดีตเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ขออภัยนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดินนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอ หลวงพ่อแย้มวัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งเกจิที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ หนึ่งมวลสารเก่านะครับ มวลสารเก่าแล้ว พระเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกก็ถือได้ว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับ แผ่นทองที่ติดฐานพระนะครับ ก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับหรือสมเด็จหรือสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ซึ่งท่านก็ก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งมวลสาร สุดยอดแห่ง ทั้งพิธีด้วยนะครับ การปลุกเสกพระเนี่ยก็จะมีเทียนชัยใช่ไหมครับ เทียนชัยในพิธีนะครับ ก็ได้รับไฟพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เอาละครับพี่ๆประวัติเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าทุกคลิปเลยเดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อกันนะครับ หากใครเข้ามารับชมใหม่นะครับพี่ๆฟังผมนะครับ หากใครเข้ามารับชมใหม่เดี๋ยวผมจะฝากประวัติพระนะครับ ที่ผมเป็นผู้เรียบเรียงนะครับคอมเมนต์แรกนะครับ ผมจะฝากลิงก์ไว้ก็อย่าลืมอ่าคลิกเข้าไปรับชมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ เนื่องจากพระชุดนี้ผมเชื่อได้ว่า เป็นพระที่อนาคตไกลถึงแม้จะสร้างมานานแล้วนะครับสามสิบปีพอดีนะครับพระชุดนี้สร้างมาสามสิบปีนะครับแต่ถ้าเราย้อนมองกลับไปหนึ่งเนื้อหามวลสารเป็นมวลสารเก่าเป็นตะกั่วเก่านะครับที่อยู่ในถ้ำนะครับ ตะกั่วนมตะกั่วเก่าในถ้ำนะครับเลิศล้ำผ่านหกร้อยปีมีวัดต้นลำไยสารต่อก่อประวัติพระปฏิมาสร้างพระล้อพิมพ์พระกู่เก่าสืบสารเกตบิดตาแดงเกิดตำนานคือพระท่ากระดานแห่งกรุวัดต้นลำไยนะครับนะก็คือใช้มวลสารเก่ามาปั๊มเป็นพระโดยไม่ได้หล่อหลอมนะครับจากการปั๊มเป็นพระโดยไม่ได้หล่อหลอมของตะกั่วเก่าเนี่ยเราจะเห็นทั้งคราบไข คราบกรุ นะครับคราบไขคราบกรุคราบสนิมแดงที่ขึ้นพระเห็นไหมครับพี่ๆนะครับกล้องผมก็ไม่ค่อยชัดคราบสนิมแดงที่ติดมาจากตะกั่วเก่านะครับก็ติดพระมาด้วยนะครับดีนะครับถ้าหลอมใหม่เนี่ยโอ้กลายเป็นตะกั่วใหม่เลยนะครับนี่ครับดูครับ อันนี้คือตะกั่วเก่าเนี่ยพอพอปั๊มมาเห็นไหมครับดูพระพระหัตถ์ของของพระนะครับมือนะครับ นะครับก็จะมีสนิมแดงขึ้นนะครับ นี่คือสนิมแดงหกร้อยปีนะครับที่ติดมาในเนื้อของพระคราบไขขาวเห็นไหมครับตรงพระอุระนะครับนะครับหน้าอกหน้าท้องนี่ครับ ตรงหน้าอกนะครับก็จะมีไขขาวขึ้นนะครับ ดูครับนี่คือไขขาวอายุกว่าหกร้อยปีนะครับ ด้านหลังนะครับคำว่าบล็อกแรกนิยมหลังทุบก็คือนี่แหละครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำสนิมแดงนี่ขึ้นคุมคราบไขเลยนะครับดูครับเห็นไหมครับ สนิมแดงขึ้นคุมคราบไขอยู่ด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นพระที่มีอ่าเสน่ห์นะครับเป็นพระที่มีเสน่ห์สวยงามอย่างมากนะครับพี่ๆดูนะครับดูครับแต่ละองค์นี้สีสันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าตะกั่วแต่ละก้อนที่นำมาปั๊มนั้นเป็นตะกั่วเก่าก็จริงแต่ว่าลวดลายสนิมนะครับลวดลายของคราบไขที่ขึ้นนะมันจะไม่เหมือนกัน นะครับก็ทำให้ความสวยที่แตกต่างนะครับอ่า ตำหนิดูง่ายๆครับดูครับดูคราบไขอ่าไม่ใช่ดูดูอ่าเดือยครับดูเดือยเดือยนะครับดูครับเห็นไหมครับพี่ๆจะเห็นเดือยในด้านท้ายนะครับอ่าเดือยของจะมีปุ่มขึ้นมาตรงตรงฐานพระนะครับดูครับ ดูครับ นี่ครับจุดตายเลยนะครับก็คือบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับ จะเห็นเป็นเดือยโผล่ออกมานะครับนะเป็นเนื้อที่เกินออกมาพูดง่ายๆนะครับ เป็นเนื้อที่เกินออกมานะครับอ่า เป็นพระที่องค์นี้สวยจัดเต็มฟอร์มนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ กล่องก็สวยสมบูรณ์นะครับนะครับดูครับ สวยสมบูรณ์ครับ องค์นี้เจ้าของเก่าเขาเก็บดีมากเลยนะครับดูครับทั้งพระเลยครับ จมูกก็ไม่บิ่นนะครับดูครับ สวยงามมากนะครับดูครับดูพระพักตร์ของพระนะครับดูเข้มขรึมนะครับอ่าบ่งบอกถึงความเข้มขลังของ คือเนื้อตะกั่วเก่าก็มีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับพี่ๆผมก็สุดที่จะบรรยายนะครับก็คืออยากจะให้มาหันมาสะสมนะครับอยากจะให้หันมาอ่า ยังไงนะครับพี่ๆนะครับ มวลสารเก่าจริงๆครับ เป็นพระที่มวลสารเก่า เป็นพระที่เกจิคณาจารย์ในยุคยุคเก่านะครับปลุกเสกนะครับ แล้วก็ได้รับไฟพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาจุดเทียนชัยในพิธีด้วยนะครับ อ่ากดย้อนกลับไปดูได้ในคลิปประวัติพระนะครับเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรก ถือได้ว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ อยากจะเชิญชวนให้พี่ๆนะครับ มาสะสมร่วมกันมาห้อยพกพาอาราธนาติดตัวนะครับ ประสบการณ์มีมากมายนะครับ ประสบการณ์มีมากมายนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ดูครับ ดูครับเข้มขลังมากนะครับ ดูครับดูครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับ ต่อไปจะหายากนะครับ ผมบอกกันเลยนะครับ โอเคครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผม สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอ่าโอเคครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ